สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับประจำวันนี้นี่เองครับเพราะว่าสภาพอากาศของวันนี้กรมอุตุได้เผยออกมาแล้วว่าไทยตอนบนอากาศยังร้อนและก็ยังเตือนอีกด้วยว่า19จังหวัดยังเจอฝนฟ้าคะนองกรุงเทพก็จะโดนด้วยตกร้อยละ10ของพื้นที่นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่10ก็คือวันนี้มีนาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงด้วยนั่นเองทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงไปด้วยนั่นเองครับ มาดูที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กบริเวณประเทศไทยมีฝุ่นละอองหมอกควันสะสมเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนั่นเองมาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 06.00 น.วันนี้ถึงเวลา 06.00 น.ของวันพรุ่งนี้กันเลยนะครับมาดูกันที่ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุดที่ 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 33-38 องศาเซลเซียสลมใต้ก็ความเร็วที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ มาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางด้านตะวันตกของภาคอุณหภูมิต่ำสุดที่ 18-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 35-37 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูกันที่ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดที่ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 31-36 องศาเซลเซียสนั่นเองครับลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วที่ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรมาดูที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 31-33 องศาเซลเซียสนั่นเองตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็วที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรมาดูที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตตรังสตูลอุณหภูมิต่ำสุดที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร 1 เมตร 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนั่นเองส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดที่ 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ 32-36 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็วที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับนี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะครับใครอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรก็ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง อย่างไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ